สวัสดีครับ ลูกอีสานหากินแบบพอเพียงครับ มื้อนี้ก็เข้าบ้านตะเวนครับ ก็เลยมาทำการตัดขอบกระทิงป่านะครับเนาะ ตัดขอบขัดเงาขัดหยังเรียบร้อยแล้วครับ ครับง่ามจีนนะครับ ง่ามจีนในราคา300กว่าบาทครับก็มาเฮ็ดให้มันจากคมๆก็มาลบเหลี่ยมออกให้มันได้จับง่ายๆนะครับเนาะ บัดนี้ก็มีแต่มาตัดขอบเองเบิดนะครับนี่ มื้อนี้ซื้อมาก็มาตัดขอบเองเบิดครับ ของถูกครับของถูก <laughs> ตัวนี้มาล่าสุดครับ มาล่าสุด มาลบขอบ ลบขอบลบเหลี่ยมออกแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ ความจับ ตัวนี้ ยิ่งดีครับตัวนี้สุดยอดเลยครับ ตัวนี้ก็แต่งมาปีหนึ่งแล้วครับนี่ ครับ เราซื้อของถูกมาเราก็มาแต่งมาลบเอาเด้อครับเด้อ ในราคา300กว่าบาทมันก็เฮ็ดให้มันจับง่ายบายง่ายก็ได้คือกันครับ บ่มีงบหลาย อันนี้สำหรับคนงบน้อยเราก็อยากให้จับง่ายบายง่ายเราก็มา ดัดแปลงมาตกมาแต่งเอาแบบนี้นะครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับเนาะ ก็ถือว่า บ่ขี้ร้ายครับเอาแค่พอจับง่ายบายง่ายนี่แหละครับบ่ต้องสวยขนาดใดก็ได้ดอก <laughs> ครับผม สำหรับอุปกรณ์ก็บ่มีหยังหลายครับมีหินเจีย มีแผ่นกระดาษทรายครับ แล้วก็มีไขปลาวาฬครับ กับผ้ายีน ขัดสแตนเลสนะครับ ก็ได้แล้วครับ อุปกรณ์ก็ซื้อนำแอปนี่ล่ะ ราคาบ่แพงหรอกครับราคา บ่กี่บาทครับสามารถซื้อมาเฮ็ดได้ซื้อเทื่อหนึ่งก็เฮ็ดได้หลายง่ามแล้วครับคันซื้อหลายง่าม แล้วผมก็นี่ล่ะมีตัด ก็มีง่ามที่บ่ทันได้ตัดอยู่นะครับเด้อทันได้เอาออกมาให้เบิ่งครับหลายง่ามอยู่ครับ ง่ามสองง่ามนี่ล่ะแต่ว่าหมู่นี้ตัดเรียบร้อยแล้ว ตัดขอบตัดหยังเรียบร้อยแล้วครับ จับง่ายครับ บ่บาดมือบ่เจ็บมือครับบ่กัดยางพร้อม ก็ถือว่า ก็ดูดีอยู่นะครับก็บ่ถือว่าขี้ร้ายนะครับเนาะ ถึงว่าฝีมือคนเราเฮ็ดเอาเองเนาะ <laughs> พอได้จับได้บายง่ายครับพอได้ยิง ครับผม ครับ สวยบ่พี่น้อง นี่แหละครับเราบ่ต้องไป คิดอิหยังมากมายครับ <laughs> กับของถูก ส่ำนี้ก็ดีแล้วล่ะสำหรับผมว่า หาอยู่หากินได้หลายคือกันล่ะครับนี่ ของใหญ่ก็เมี้ยนมาแล้วอันนี้ก็เมี้ยนมาของใหญ่มาได้สองมื้อก็เมี้ยนของใหญ่เลยครับนี่ <laughs> ปากเปเลยครับเพิ่นนี่ แต่ว่าเพิ่นนี่มาก่อนได้ปีหนึ่งนี่งอนแดงเอามาเรื่อยครับสองตัวนี้ เมี้ยนบักงอนแดงมาเรื่อยครับแต่ว่าตัวนี้ผม ซื้อว่าเดือนใดนี่ล่ะแต่ว่าบ่ค่อยได้บายนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีส่ำนี้นะครับเนาะคันมีอันใหม่อันใดก็สิมาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ ครับเราเอาของถูกๆมาเฮ็ดให้ จับง่ายบายง่ายก็ได้คือกันครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ไว้พ้อกันคลิปใหม่นะครับเด้อ สวัสดีครับ